ครับสวัสดีครับวันนี้เจอจะมาครับวันนี้นำแสดงตรวจเช็คซ่อม control ปั๊มที่สวนนะครับที่บ้านสันติสุข ตำบลภูเงินอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษมีปัญหาเปิดไม่ติดหรือว่ายังไงนะตอนนี้ก็จ้ำตรงอยู่นะครับปั๊มน้ำรถสวนทุเรียนนี่แหละ ดินภูเขาไฟนี่แหละครับ สวนนะครับด้านล่างเนี่ย control นี่ ตัวนี้ก็จะมีทั้ง manual มี off มี auto นะครับ โอเค auto manual manual ก็วัดไฟ บางทีเปิดไม่ติดนะครับตอนนี้จ้ำตรงอยู่นะครับ นี่จ้ำตรงอยู่แม็กก็ตัวเดิม เดี๋ยววัดโวลต์ก่อนบางทีมันปลายสายนะครับเสาไฟปลายสายบางทีไฟชอบตก ถ้าตก control มันจะตัดกันปั๊มไหม้นะครับบางที โอ้ยเดี๋ยว ตอนนี้เดี๋ยวจะมาเช็คโวลต์ก่อนนะตอนนี้ ตั้ง เอ ซี สองร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ มัลติมิเตอร์เดี๋ยววัดตรงใกล้ๆกันดูดนี่ก็ได้ ใส่กันดูดไว้อยู่ อ่า โอเคมาสองร้อย สามสิบโวลต์อยู่นะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดดู โอเคก็ทำงานอยู่นะ แม็กทำงานนะกด off magnetic ทำงานนะครับ โอเคเดี๋ยวปิดไฟกัน กันดูดปิดเบเกอร์ เดี๋ยวจะย้ายสาย ขึ้นไปด้านบนก่อนนะครับ ตัวนี้คือสายปั๊มนะครับ สาย main ปั๊มอันนี้คนไปที่ตัวปั๊ม สาย สองจุดห้า นี่นะ บางทีอาจจะมีปัญหาที่ตัว magnetic ก็เป็นไปได้นะครับตัว contact นะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะมาเราจะ ถอดสายนี่ออกนะครับจะยำหางปลาใหม่นะตัวนี้ สายมันกรอบมาแล้วนะครับ ใส่หางปลาตัวใหม่ดูใส่ แล้วก็จะถอด magnetic มาดูด้วยนะครับจะต้องดูกัน หรือให้น้อยที่สุดนะครับ นี่ก็ย้ายสายเมนไว้ด้านบนนะ ตัวนี้แรมนะครับเป็นแรมนะเส้นนี้ แล้วก็ที่แน่ต้องปิดนี่ก่อน ปิดตัวสายปั๊มไว้ก่อนนะครับ ปิด load ก่อนนะปิด load ก่อนยังไม่ยังไม่ต้องเปิดนะครับ test control ก่อนตอนนี้ปิดก่อนนะครับ ที่เปิดปิด ปิดไว้ก่อนนะครับ ปิดตัว control ปั๊ม submerse ก่อนนะครับ ตัวดีก็คือ control เวลาไฟตกก็จะไม่ทำงานนั่นเองนะครับ ไฟตกต่ำกว่าสองร้อยยี่สิบโวลต์ก็จะไม่ไม่ค่อยทำงานตกต่ำกว่าสองร้อยโวลต์นะครับ ข้อดีคือกันมอเตอร์ไหม้นะครับ โอเค หางปลาก็ไม่มีในกระเป๋า ที่สำคัญจะดู contact นะครับตัวนี้ หน้าสัมผัสนี่นะครับ ต้องดูบางทีมดเข้าอะไรเข้าไหมนะครับ ดูหน้าสัมผัสว่ามีละลงละลายอะไรไหมนะครับ ถ้าดูก็ไม่ละลายนะ ถ้ามีละลายต้องเปลี่ยนหน้า contact ใหม่นะครับ แต่อาจจะมีที่ปัญหาเรื่องไฟตกนะ ถ้าไฟตกแล้ว control ยังไม่ทำงานนะตัวนี้ ต้องวัดดูไฟทีนะเวลาทำงานแล้ว contact ตัวนี้ไฟจ่ายสองร้อยสิบโวลต์ไหมนะครับ หรือว่า contact ไม่ต่อ ดังอืด ไฟ run ไม่ขึ้นมา แม็กทำงานอยู่นะครับเดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ได้ขันยึดฝา ออกก่อนกันนั่นครับ เดี๋ยววัดดูโวลต์หน่อยนะครับ อุ้ย โอเค วัดไฟนะครับ สองร้อยยี่สิบอยู่ วัดขาออกนะครับ โอเคขาออกออกนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์ ตอนนี้ยังไม่มีโหลดนะครับ จะมาทำไว้สองอย่างนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือโหมด auto นะครับ โหมด auto ทำงานแล้วก็บิดตัวนี้ไว้ ที่ on นะครับตรง timer เนี่ย timer เนี่ยถ้าไฟมันติด มีแบตนะครับเดี๋ยวแม่บิดที่ auto ไฟก็จะติดนะครับ ก็คือ manual ไว้ manual เวลาเผื่อ control มีปัญหาแต่ถ้าไฟมันมาต่ำมันก็ไม่ทำงานนะตัวนี้ timer ตัวนี้ บิดไว้ on อยู่ ทำให้สองระบบนะครับทั้ง manual ทั้ง auto อาจจะไม่เรียบร้อยเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าโอเค อ่ะก็จะปิดเปิดตัวนี้ไม่ได้ต้อง off off วงจรนะครับ ถ้าไฟมี จะขึ้นไฟ power นะถ้าไฟมาพอ ถ้าไฟมาไม่พอก็ จะไม่ทำงานนะครับทั้งสองระบบนะครับ contact ก็ไม่ละลายนะครับดูแล้ว ตัวหน้าสัมผัสนี่ไม่ละลาย แต่ว่ามีปัญหาที่ไฟนะที่ไม่ทำงานก่อนหน้านี้ ถ้าไฟตกจะไม่ทำงานนะครับ โอเคจากการทดลองก็ on ได้ปกตินะครับแต่ว่า lamp ตัว run ไม่ขึ้นนะฮะ แต่ไฟไฟจ่ายนะ power แดงติดนะครับ ตอน run นี่ไม่ติดอยู่ off นะครับ manual manual ก็บิดไปที่ manual manual นี่จะมาเอาไว้ตั้ง auto แล้วก็ off ไว้ด้วย ทีนี้ถ้าพบไฟได้ก็เอาออกสีแดง โอเค ฟ้าฝนครึมมาแล้วครับ ทันไหมเนี่ย off บิดมาที่ manual นะครับ เราใช้ manual จะ auto ก็ได้จะ manual ก็ได้นะแล้วแต่สะดวกนะครับ ทำไว้สองระบบนะครับระบบอาจจะไม่สวยหรูนะครับเดี๋ยวไปทำใหม่ โอเคครับเมื่อกี้ไปเปิดสวิตช์ปั๊มแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลอง เปิดดูอีกทีนะครับ จากกระแสคลิปแอมไม่รู้จะตรงป่ะนะครับ แอมก็โดนน้ำ อะไรนั่นนะฝนก็จะตก อ้าว ต่อโหลดเข้าไป ไม่ติดเลยไฟตกเลย อ๋อไม่ใช่โทษที ปิดเบรกเกอร์อยู่ ก็ว่าอยู่ โอเค บิดมา manual นะครับ กด power โอเค ปั๊มสตาร์ทที่ สิบเอ็ด แอมป์นะครับ run ที่ เจ็ดจุดเก้าสี่ นะครับ ตีไว้ที่ ตีไว้ที่ แปด แรงเอ้ยแปดไม่เกิน แปด แอมป์ ปั๊ม สอง แรงนะครับ โอเค ก็เหลือหลอดแรมอย่างเดียวที่ไม่ติด ก็เดี๋ยวค่อยไปซื้อแรมสีเขียวมาใส่มันจะได้ดูว่าไฟทำงานแล้วไม่ทำงานนะครับ แล้วก็ดูไฟอาร์คเอิร์กอะไรตรงไหนไหมนะครับ ระบบดีแล้วล่ะแต่ว่า ปัญหาถ้าเวลาไฟตก เวลาไฟตกเนี่ยมัน เวลาเรากด control มันจะไม่ทำงาน นะครับตัวนี้ ตัว รีเลย์นะครับจะไม่ทำงานนั่นเองตัวโอมรอนเนี่ยจะไม่ทำงานถ้าไฟตกนะครับบนไม่ถึงตัว magnetic ตัวนี้ก็ไม่ทำงานนะครับคอย คอยไฟจ่ายไฟไม่ไม่พอนะครับ สองร้อยยี่สิบโวลต์ โอเค แม็กก็ไม่เสียนะครับ ดูแล้วนะครับ หน้าสัมผัสไม่อาร์คไม่อะไร ก็เหลือเอาแรมมาใส่แล้วก็เปลี่ยนสายเมน โยงตัวเมนใหม่นะครับ แอล เอ็น ด้านบนใหม่ เดี๋ยวน่าจะเอาสายหกมาใส่นะครับ หรือสายสี่นะครับ ก็คือตัวนี้ก็ใช้มาหกปีแล้วนะครับ ก็ก็ต้องมีซ่อมบ้างนะครับ ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะฮะยังไงช่วยตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แมวในการทำคลิปโดนใหม่ต่อไปครับนี่ก็ทำที่บ้าน สันติสุขนะครับ ตำบลภูเงินอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษก็คือมีปัญหาเรื่องพอดีตัวสายไฟเป็นปลายสายนะครับ จะมีปัญหาเรื่องไฟตกนะครับ หรือว่าตอนเย็นบางที รดน้ำพร้อมกันเนี่ย ต่างคนต่างรดมันมันก็จะมีปัญหาอยู่ ไฟก็จะตกลง control ตัว control ก็จะไม่ทำงาน แต่ข้อดีก็คือรักษาปั๊มไม่ให้ไหม้ไอไม่ให้ไหม้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็เจอปัญหาเรื่อง ปั๊มไหม้บ่อยนะครับไหม้บ่อย ก็เลยทำ control ตัวนี้มานะครับ แต่ปัญหาก็คือ ถ้าไฟตกแล้วมันกดกดไม่ทำงานเลยนะครับ ตัวแม่บ้านเขาก็ใช้ไม่เป็นก็ก็จะมีปัญหาอยู่ว่าหาว่าเสียตรงนั้นตรงนี้อะไรประมาณนี้ นะครับ โอเคครับสู้ๆครับ โอเคครับ ใช่ไหมก็ไป ตกอะไรมานะเป็นแรมจะหาแรมที่เป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์ มีโชว์ตัวเลขก็ไม่มีนะครับพอดีซื้อมาแล้วเอา เอาไว้ที่สวนจังหวัดหนองคายนะลืมใส่กระเป๋ามาครับ เลยแบก แบกแรม แอล อี ดี นี่มาสีเขียว ก็มีหางปลานะครับสีเหลือง แล้วก็สาย ดี เอช ดับเบิลยู นะครับ หนึ่งคูณหกนะครับตัวนี้ สีฟ้านี่นะ ครีมยำหางปลาไข่ควงสีแฉกครีม คัตเตอร์นะครับ นี่โดนฝนหน่อยอาจจะเป็นสนิมหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวจะเปลี่ยน ตัวสายเมนตัวสาย สองจุดห้า หรือหนึ่ง สีเหลืองออกนะครับ เป็นสายหกแทนนะครับตรงที่มาต่อ จะได้ เวลาไฟตกอะไรก็จะได้ช่วยได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนแรมจุดนี้นะครับใหม่ สีเขียวนะฮะเวลาออนให้ติดนะครับตอนแรกจะเอาเป็นแบบตัวเลขมาไม่มี หาไม่มีมีก็เดี๋ยวค่อยเอามา ใส่อีกทีนะครับ โอเคครับยังไงความเรื่องการเปลี่ยนกันนะไม่สะดวกมือเดียว พยายามหางปลาต่อนี่นะครับ สีฟ้าหน่อยแล้วก็นี้ N นี่ก็ L ต่อเข้ากันดูดนะครับตัวนี้ ตัวอะไรสามสิบมิลลิแอมนะครับ สามสิบแอมเมนคุมก็ยี่สิบแอมตัวด้านบนนะครับ เกลือธรรมดา แต่ผ่านกันดูดนะครับเผื่อมีอะไร ดูดคงดูดคนหรือปั๊มรั่วอะไรต่างๆนะครับจะได้ตัด โอเคนี่ก็เปลี่ยนแรมออกแล้วนะครับ เปิดกัน เบเกอร์ยี่สิบแอมป์นะแล้วก็เปิดกันดูด รั่วไหลสามสิบมิลลิแอมป์สามสิบแอมป์ ที่เป็นนวล อ้าว เดี๋ยวสายหลุดนั่นเนี่ย เดี๋ยว อย่าบอกนะว่าไฟดับ อ๋อ อันนี้ยังไม่เปิดกันดูด เอา เดี๋ยวนะสายตรงไหนหลุดอีกไหมแป๊บนึง ครับเมื่อกี้สายเบรกเกอร์หลวมครับ นึกว่าไฟหลุด สายนึกว่าสาย control หลุดเมื่อกี้ เดี๋ยวลองกัน โอเคมองไม่เห็นเท่าไหร่แดดมา โอเคไฟเขียวติดนะครับ โอเค ปิดนะครับโอเค เรียบร้อย ใช้ได้แน่นอน โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์ครับ ก็คือที่ประกอบตู้คอนโทรลก็คือกันปัญหาเรื่องไฟฟ้าตกนะครับไฟไม่พอมันก็จะได้ตัด ก็คือถ้าไฟไม่ถึงสองร้อยสิบโวลต์หรือต่ำกว่าสองร้อยโวลต์ก็จะตัดนะครับกด กด on นี่จะไม่ไม่ติดนะครับ จะไม่ทำงานนั่นเองวงจรนะครับ ไม่ดับ ถ้าไฟมาถึงจะทำงานนะครับก็คือ magnetic ทำงานกด ก็จะดูดนะครับ คนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมต้องประกอบตู้ control นะครับก็คือเนี่ยให้ magnetic ทำงานเวลา off อ่ะก็นี่ เวลา auto ก็ตัวนี้ตั้งเวลาได้ตอนนี้ เซตไม่ได้ on อยู่เป็นไว้เอาไว้เวลา manual นะครับหรือ auto นะครับตัวนี้ได้ บิด auto ก็จะ ตัวนี้บิดไว้ on อยู่นะครับหรือว่า จะตั้ง auto ตั้งเวลาก็ได้ทำงาน ตามที่เราต้องการนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงได้นะครับตัวนี้ ตัวนี้มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับตัวนี้มีแบตในตัว ก็ดี